ชาดกว่าด้วย โลภมากจนตัวตาย อรรถกถา มหาวาณิชชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี ครั้งนั้นมีกลุ่มพ่อค้าพากันมาถวายมหาทานแด่พระภิกษุสงฆ์ โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข เนื่องจากกลุ่มพ่อค้ากำลังจะเดินทางออกไปค้าขายที่ต่างเมือง ต่อเบื้องพระพักตร์พระศาสดาขณะถวายทาน กลุ่มพ่อค้าสมาทานศีล และได้ให้ปฏิญญาว่าหากพวกตนกลับมาโดยปลอดภัย จะกลับมากราบพระบาทพระพุทธองค์ และถวายมหาทานอีกครั้ง พอถึงวันออกเดินทาง เหล่าพ่อค้าพร้อมกับเกวียน500เล่ม ก็ออกเดินทางสู่เมืองชนบท เมื่อขายของหมดแล้วก็พากันเดินทางกลับ วันหนึ่ง ขณะที่ขบวนเกวียนผ่านป่าใหญ่ ก็เกิดหลงเข้าไปสู่ดินแดนสุดทุรกันดารที่ไม่มีแม้น้ำสักหยด แต่ก็เหมือนโชคช่วย เมื่อกำลังจะหมดแรง กลุ่มพ่อค้าขบวนเกวียนก็ได้ไปพบกับต้นไทรขนาดใหญ่ที่มีใบเขียวชอุ่ม ยืนต้นตระหง่านอยู่ พวกเขารีบปลดเกวียนเข้าไปพักที่โคนต้นไม้นั้น เมื่อหายเหนื่อยกันแล้ว ก็มีพ่อค้าคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า สหายทั้งหลาย ไทรต้นนี้มีใบเขียวชอุ่มประหนึ่งตะไคร่น้ำ กิ่งไทรก็เหมือนอิ่มไปด้วยน้ำ ในต้นไม้นี้น่าจะพอมีน้ำให้พวกเราประทังความกระหายได้บ้าง ว่าแล้วกลุ่มพ่อค้าที่เห็นด้วย ต่างก็พากันลองตัดกิ่งทางด้านทิศตะวันออกของต้นไทร แล้วก็เป็นจริงดังคาด เมื่อตัดกิ่งทางด้านทิศตะวันออก ปรากฏว่าเกิดน้ำไหลพรั่งพรูออกมาจากกิ่งไม้ที่มีขนาดเท่าลำตาล พวกพ่อค้าพากันดื่มน้ำ อาบน้ำ จนสบายเนื้อสบายตัวกันหมดแล้ว ก็แบ่งให้วัวได้ดื่มบ้าง พอได้อาบน้ำแล้ว ก็มีคนออกความเห็นอีกว่า สหาย ถ้ามีน้ำแล้วก็น่าจะมีอาหาร แล้วพวกพ่อค้าก็พากันตัดกิ่งไม้ทางด้านทิศใต้ และพอตัดกิ่งไม้ทางด้านทิศใต้ ก็ปรากฏว่ามีโภชนะรสเลิศต่างๆ พรั่งพรูออกมาจากกิ่งไม้ เหมือนลอดออกมาจากอุโมงค์ พวกขบวนเกวียนก็พากันกินจนอิ่มหนำสำราญ แล้วก็แบ่งให้พวกวัวด้วย เมื่ออิ่มหนำจากอาหาร ก็มีคนอยากรู้ว่ากิ่งไม้ทางด้านทิศตะวันตกจะมีอะไรออกมาหนอ ว่าแล้วพวกพ่อค้าก็พากันตัดกิ่งไม้ทางด้านทิศตะวันตกอีก คราวนี้ปรากฏว่ามีหญิงงามแต่งกายเย้ายวน ร่ายรำกันออกมาเป็นแถว พวกพ่อค้าจึงได้ร่วมอภิรมย์กับนางเหล่านั้น เมื่อเสร็จสมอารมณ์หมายแล้ว ก็พากันไปตัดกิ่งไม้ทางด้านทิศเหนืออีก ซึ่งเป็นทิศสุดท้ายแล้ว พอกิ่งไม้ขาดร่วงลง ปรากฏว่ามีรัตนะอันมีค่า คือแก้ว7ประการ อีกทั้งเครื่องปูลาด ผ้ากาสิกพัดและผ้ากำพล พรั่งพรูออกมาอย่างมากมายมหาศาล พวกพ่อค้าพากันกอบโกยขึ้นไปใส่เกวียนจนเต็มทั้ง500เล่มเกวียน แล้วก็พากันออกเดินทางกลับ คราวนี้ พวกพ่อค้าขบวนเกวียนเดินทางกลับสู่พระนครสาวัตถีได้อย่างปลอดภัย ไม่หลงไปทางใดอีกเลย เมื่อแบ่งเงินและทรัพย์สินกันจนเป็นที่พอใจแล้ว ต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน เย็นวันหนึ่ง พวกพ่อค้าก็ได้ชวนกันนำของหอม มีดอกไม้ธูปเทียนเครื่องลูบไล้ ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่โรงธรรมสภาพระวิหารเชตวัน กราบทูลนิมนต์ขอถวายมหาทานในวันรุ่งขึ้น พระพุทธเจ้าทรงรับนิมนต์ ในวันถวายมหาทาน ตอนที่ให้ส่วนบุญ ตัวแทนกลุ่มพ่อค้าคนหนึ่งได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกข้าพระองค์ขอให้ส่วนบุญในทานครั้งนี้แก่รุกขเทวดาผู้สถิตอยู่ณต้นไทร เทวดาผู้ให้ทรัพย์แก่พวกข้าพระองค์พระเจ้าข้า แล้วพวกพ่อค้าก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่พวกตนไปเจอต้นไทรตอนหลงทางให้พระพุทธเจ้าทรงสดับ พระศาสดาตรัสว่า พวกเธอไม่ได้เป็นผู้ที่รู้อำนาจตัณหา และเพราะเป็นผู้ที่รู้จักความพอดีจึงได้ทรัพย์ในครั้งนี้ แต่ในครั้งก่อนมีพวกที่รู้อำนาจตัณหาไม่รู้จักความพอดี พากันละทิ้งเสียทั้งทรัพย์และชีวิต แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาล ณ เมืองพาราณสี มีกลุ่มพ่อค้าชาวพระนคร นัดรวมตัวกันเพื่อนำสินค้าออกไปขายต่างเมืองด้วยการบรรทุกเกวียน500เล่ม โดยเหล่าพ่อค้าได้คัดเลือกพ่อค้าบัณฑิตคนหนึ่งเป็นนายกองเกวียน เหตุการณ์ก็เหมือนในการปัจจุบันนี้แหละ เมื่อขายของหมดแล้วก็ตีเกวียนเปล่าเดินทางกลับ และได้หลงไปในดินแดนทุรกันดาร ขาดน้ำขาดอาหารจนไปเจอกับต้นไทรใหญ่ พวกพ่อค้าก็ได้เข้าไปพักใต้ต้นไทรและได้ตัดกิ่งไม้ ทางด้านทิศตะวันออกก็มีน้ำใสไหลพรั่งพรูออกมา ทางทิศใต้มีโภชนะอันปราณีตออกมา ทางด้านทิศตะวันตกมีสาวงามออกมา ทางด้านทิศเหนือมีแก้ว7ประการ ผ้าเนื้อดีและเครื่องประดับอันมีค่าออกมา ซึ่งพวกพ่อค้าก็ได้ดื่มกินเสวยสุขและกอบโกยทุกสิ่งทุกอย่างไปใส่ไว้จนเต็ม500เล่มเกวียน แต่ถึงแม้จะได้ทรัพย์จนแทบจะขนกลับกันไม่ไหว ก็ยังมีพ่อค้าบางคนออกความเห็นว่าควรจะตัดต้นไทรต้นนี้ซะ เผื่อบางทีจะมีของที่น่าอัศจรรย์ไหลออกมาอีก หลายเสียงเห็นด้วย พากันลับคมขวานคมเลื่อย จะลงมือตัดโคนต้นไทรให้ได้ แต่พ่อค้าบัณฑิตหัวหน้ากองเกวียนได้รีบเข้ามาประนมมือพลางขอร้องว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย ต้นไทรทำอะไรผิดหรือจึงจะพากันทำร้าย ในเมื่อกิ่งทางทิศตะวันออกให้น้ำ กิ่งทางทิศใต้ให้โภชนะ กิ่งทางทิศตะวันตกให้หญิงงาม กิ่งทางทิศเหนือก็ให้แก้วแหวนเงินทองเสื้อผ้าอาภรณ์ ท่านทั้งหลาย บุคคลที่อาศัยร่มเงาแห่งต้นไม้ใด ก็ไม่ควรหักรานก้านกิ่งแห่งต้นไม้นั้น เพราะผู้ประทุษร้ายมิตรเป็นคนเลวทราม แต่พวกพ่อค้าที่มีโมหะหรือความหลงเข้าครอบงำ ต่างก็ไม่เชื่อฟังคำนายกองเกวียน พากันผลักนายกองให้ล้มลง แล้วก็ปรีเข้าไปหมายจะตัดต้นไทร ขณะนั้นพญานาคที่สถิตอยู่ณต้นไทรก็คิดว่า หน่อยแน่ เจ้าพวกมนุษย์โลภมาก เราอุตส่าห์บันดาลน้ำดื่มแก่พวกเจ้าที่กำลังกระหาย ให้โภชนะอันเป็นทิพย์ ให้ที่นอนและนางบำเรอ มิหนำซ้ำยังให้รัตนะเต็ม500เล่มเกวียน แต่พวกเจ้าก็ยังคิดจะตัดต้นไทร เพราะคิดว่าจะมีอะไรไหลออกมาอีก พวกเจ้าได้มากมายกันขนาดนี้จนแทบขนไม่ไหว ก็ยังไม่พอใจกันอีก ช่างละโมบเหลือเกิน แล้วพญานาคก็สั่งการกองทัพนาคของตนจำนวน 6,325 นาย ให้มุ่งเข้าไปสังหารพวกพ่อค้าทั้ง 500 นั้น แต่ให้เว้นชีวิตนายกองเกวียนเอาไว้ พวกทหารนาคทั้งหลายผู้มีอาวุธและเครื่องป้องกันครบมือ ใช้เวลาเพียงไม่นานก็สามารถสังหารและบดขยี้พ่อค้าทั้งหลายให้กลายเป็นผุยผง เสร็จแล้วก็เชิญนายกองเกวียนขึ้นไปนั่งบนเกวียนที่บรรทุกทรัพย์ไว้เต็มแล้ว พาไปส่งถึงพระนครพาราณสี เมื่อส่งเสร็จแล้วก็ลากลับนาคพิภพถิ่นตน พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้วพระองค์ตรัสว่า ดูก่อนอุบาสกทั้งหลาย พวกพ่อค้าที่ปล่อยให้ความโลภเข้าครอบงำ จึงพากันถึงความพินาศใหญ่หลวงอย่างนี้ บุรุษผู้เป็นบัณฑิต เมื่อพิจารณาถึงประโยชน์ของตน ไม่ควรลุอำนาจแห่งความโลภ พึงกำจัดใจอันประกอบด้วยความโลภเสีย ภิกษุรู้โทษอย่างนี้ และรู้ว่าตัณหาเป็นแดนเกิดแห่งทุกข์ พึงเป็นผู้ปราศจากตัณหา ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น พึงเป็นผู้มีสติเถิด แล้วพระองค์ก็ทรงประกาศสัจธรรม ในเวลาที่จบสัจจะ พ่อค้าทั้งหมดก็ได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล พญานาคในครั้งนั้นได้มาเป็นพระสารีบุตร ส่วนนายกองเกวียนได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า